อ่ะแกะออกเทใส่ให้น้องให้น้อง ใช้กรรไกรไปตัดนะลูก อันนี้มันไม่ตัดกรรไกรให้มา
Jag har sett med hela.
เอาไปเทให้น้อง จะกินใส่นมมาดีกว่าไม่กินใส่โยเกิร์ตไม่อร่อยหรอกอันนั้นอ่ะ
Ja. Jag jag jag. Vänta, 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 vänta.
แม่ว่ากินใส่นมดีกว่า
Ah, Axel, varför tittar inte du på den här? Det här är mycket mer för, för när du tittar på. Det är gitarr.
อ่ะพี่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 เพชรขยับไปตรงนู้นไปตรงนี้มันอันใหญ่ให้พี่พีภูมินั่งไป ขยับไปตรงนู้นลูกไม่เป็นไรไม่ต้องขยับถ้วยขยับแต่ตัวคน ปะเพชรขยับไปนั่งตรงใกล้น้องนู้นไป เอาไปให้ผู้ปั๊บก่อน ถ้วยไม่ต้องขยับหรอกลูกขยับแต่คนไป
Mamma, Babsi är arg nu.
เออฟลาทันแบนตะไลเงี้ยเออไอ้ก็ยังหูอยู่ดิอันไอ้วานพี่พุ่มวานอันมาม่าเธอเบิ่งอันปุ๊บปั๊บเคลื่อนกำลังสูนเลยมันสิบ่สูนยังไงมันขาโดนแล้วเนาะเออมันเคาะเห็นบ่
Nej. Mamma, titta! Titta! Mamma. Okej.
เคาะซ่อนใส่อ้ายเลยเสิร์ฟสายเห็นเนาะ
Jag
พากันช้านะเห็นไหมน้อง อ่ะเพชรไปเปิดเอานมเอานมให้น้องเนี่ย
Okej, jag, jag tar.
เอามาเทเบาๆนะเยอะไปภูมิของน้องอะเยอะไปเอาออกมาอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปั๊บอย่าเพิ่งเพชรอย่าเพิ่งภูมิ
Mm.
เอาออกมาก่อน มันน้อยไปไม่ใช่
Det är för mycket.
อ๋อเพชรเอาออกมาใส่ถ้วยของตัวเองลูก
Hej.
แบ่งมาใส่ถ้วยของตัวเอง
Den där.
อืม
Men ja, vi ska inte ha pengar.
เทใส่เทใส่จับเยอะๆสิ เอาออกอีกเอาออกอีกมันเยอะไปครึ่งหนึ่งเลยเอามาเทเลยเพชร
Där mycket.
เอาถ้วยมาเท มานี่มา อ่ะเอาไปให้น้องทีเนี้ย
Nu mjölk!
อย่าเพิ่งสิมันเครื่องกันอยู่เออพอแล้ว เยอะไป เยอะไปไม่หมดหรอก อ่ะนี่นะเพชรเอาถ้วยของเพชรมา
Mm, jag skulle
เอาพอแล้วแล้วก็เทนมใส่
Mm. Vänta, vad är min vanilj?
ไม่กินกับโยเกิร์ตไม่อร่อยต้องกินกับนมลูกอันเนี้ย พอแล้วเพชรอืมอืม เอานมให้พี่ภูมิ นม กินโยเกิร์ตใส่มันไม่มันไม่เข้ากัน อร่อยไหมปั๊บ อันนั้นอร่อยใช่ไหม อืมมีอีกบอยบอแซ่บ
Mm.
ฮะ
Mamma.
เพชรอย่าค้ำศอกตัวเองลูกนั่งกินดีๆเพชร <coughs> เพชร อย่าค้ำศอกนั่งกินดีๆแล้วก็ขยับถ้วยเข้าไปใกล้ๆใกล้อย่างเงี้ยลูก ขยับถ้วยเข้าไปใกล้ตัวเองอ่ะอืม
Mm.
แล้วก็นั่งกินดีๆ
Mamma.
อืมนมปั๊บหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอนมปั๊บอ่ะ
Mm, mm, mm.
เพชรดูให้น้องสินมน้องหมดแล้วเหรอ
Nej, han har halva kvar. Han har halva kvar.
อืม อืมเสียงสดแต่ละคน เอาละเอาละเอาละมันจะลงหลอดลม